สวัสดีครับ สมาชิก popforex ทุกท่านครับ EP นี้เป็น EP ที่ 46 นะครับ เป็น EP ที่ มาแจ้งข่าวสารนะครับ ให้เพื่อนๆสมาชิก popforex ทุกท่านนะครับ ว่าตอนนี้ EA นะครับได้อัปเดต ค่าล่าสุดนะครับ ซึ่งเป็นค่าที่ถือว่าที่ทำกำไรได้ดีกว่าเดิมนะครับ แล้วก็เป็นค่าสุดท้ายนะครับที่จะ ต้องปรับเปลี่ยนชื่อนะครับ ปรับเปลี่ยนชื่อเป็น เข้าสู่ปี 2022 อย่างเต็มตัวนะครับ ซึ่ง ทางผู้พัฒนาเองได้เปลี่ยนชื่อเป็นประจำทุกปีนะครับ ก็จะเข้าครึ่งปีหลังไตรมาส 3-4 นะครับ ผู้พัฒนาเองก็จะ ปรับปรุง EA เป็นเวอร์ชั่นใหม่นะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้การสับสนนะครับ เพราะว่า EA ที่ผู้พัฒนาได้พัฒนาขึ้นนะครับ ก็ได้มีการเพิ่มโค้ดนะครับ เพิ่มโค้ดและปรับค่านะครับ ซึ่งบางค่าก็แตกต่างไปจากเดิมนะครับ เพราะฉะนั้นเพื่อให้สมาชิก ได้จำว่าตัวไหนเป็นตัวใหม่ล่าสุดนะครับ ผู้พัฒนาเองจึงจำเป็นต้องเปลี่ยนชื่อนะครับ ซึ่งการเปลี่ยนชื่อ ก็คล้ายๆกับการเปลี่ยนเวอร์ชันนั่นเองนะครับ แต่การเปลี่ยนชื่อจะ ทำให้สมาชิก จำได้ดีกว่านะครับ ก็แจ้งสมาชิกนะครับให้ เข้าไปดาวน์โหลดนะครับ ห้อง Google ได้นะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับ อัปเดตใหม่ได้เลยนะครับ ตัวนี้จะมีอายุถึงวันที่ 10 นะครับ ขออภัยครับ เดือน 10 นะครับ เดือนตุลาคมนะครับ แล้วก็ อีกต้นเดือนหน้านะครับ EA ก็จะอัปเดต เวอร์ชั่นใหม่นะครับ ก็จะไอตัวนี้ถือว่าเวอร์ชั่นตัวนี้ถือว่าเป็นเวอร์ชั่นที่ดีสุดและก็เป็นเวอร์ชั่น ที่ปรับค่าไว้แล้วนะครับ ซึ่งเวอร์ชั่นใหม่ก็คือตัวเดิมนี้แหละครับ แต่ว่า ทางผู้พัฒนานะครับ จะปรับค่า default นะครับ จะปรับค่า default ให้ EA ใหม่นะครับ ซึ่งเป็นค่า default ที่ ผู้ใช้นะครับ สมาชิก สามารถนำไปใช้ได้สะดวกที่สุดนะครับ ก็คือไม่ต้องปรับค่าใดๆเลยนะครับ แต่ก่อนที่จะปรับค่าสู่เวอร์ชันใหม่นะครับ ผู้พัฒนาเองก็มีเจตนาที่จะสื่อสารกับสมาชิกหรือผู้ใช้นะครับ หรือผู้มีความสนใจนะครับ ที่จะใช้นะครับ ผู้พัฒนาก็ได้เปิดกลุ่ม Line นะครับ popforex ZOOM นะครับ เพื่อนะครับประชุม หรือว่าเรียนรู้ผ่านทาง Line นะครับ ก็ในช่วง สัปดาห์หน้าเป็นต้นไปนะครับ ก็จะเป็นการ meeting นะครับ ผ่าน Line นะครับ แบบไลฟ์สดนะครับ ก็จะตอบคำถามนะครับ แล้วก็จะ ถือโอกาสเซตค่า default นะครับ ที่เพื่อนๆสงสัยนะครับ หรือเพื่อนๆมีข้อซักถามใดๆปัญหาเกี่ยวกับการใช้ EA นะครับ ก็เรียนเชิญสมาชิกนะครับ ที่เป็นสมาชิกอยู่แล้วนะครับ เข้าร่วมกลุ่มนะครับ แล้วก็เรียนเชิญผู้ที่มีความสนใจนะครับ ก็ สามารถสแกน QR code นะครับ เพิ่มเพื่อนสแกน QR code ที่แสดงบนจอนี้ได้เลยนะครับ ก็จะเข้ากลุ่มนะครับ การเข้ากลุ่ม ฟังนะครับ meeting นะครับ อาจจะเป็นโปรแกรม Zoom บ้าง โปรแกรม Line บ้างครับ แต่ตอนนี้ผู้พัฒนาจะใช้โปรแกรม Line เป็นหลักก่อนนะครับ ก็เพราะฉะนั้นจึง เชิญสมาชิกแล้วก็ผู้ที่สนใจเข้า Line กลุ่มนะครับ กลุ่มนี้ก็จะเป็นการ พูดคุยแบบเป็นกันเองครับเพื่อนๆครับ หากมี ข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับ การเทรด forex นะครับ ก็จะมานำเสนอผ่านทาง Line Zoom Line Meeting ตัวนี้นะครับ ผู้ที่เข้าร่วม Meeting นะครับ ไม่ต้องโชว์กล้องไม่ต้องโชว์รูปก็ได้นะครับ ไม่ต้องโชว์ภาพถ่ายก็ได้ หรือใครจะ เปิดไมค์พูด speak สนทนาก็ได้ครับไอ้ตัวนี้ เราไม่ว่ากันนะครับ เพราะว่าไม่เป็นทางการเพียงแต่เป็นช่องทางที่สื่อสารนะครับ ให้สมาชิกได้ปรับค่า EA ได้อย่าง มีประสิทธิภาพที่ดีที่สุดนะครับ เพื่อนๆครับ การปรับทำไมถึงพูดถึงเรื่องการปรับครับเพื่อนๆครับ เพราะว่าแต่ละประเภทบัญชี อาจจะต้องมีการปรับแตกต่างกันครับเพื่อนๆครับ บางท่านเป็นบัญชีเซนบางท่านบัญชี zero บางทีบัญชีรอ spread ลักษณะอย่างนี้นะครับ การปรับค่า บางครั้งก็ต้องแตกต่างกันครับเพื่อนๆครับ เพราะว่าค่า spread อะไรต่างๆ ก็ต่างกันนะครับไอ้ตรงนี้จึงเป็นปัญหาว่าเพื่อนๆที่นำไปใช้นะครับ ก็จะ ปรับไม่ถูกนะครับ แล้วก็ เพื่อนๆสแกน QR code ตัวนี้ร่วมกลุ่มได้เลยนะครับไม่จำกัดจำนวนสมาชิกครับ คราวนี้เพื่อนๆครับ EA ที่ผู้พัฒนาพัฒนาขึ้นนะครับ เพื่อนๆหลายคนสงสัยว่าเอ๊ะ มีหลายตัวนะครับ ทำไมจึงมีหลายตัวนะครับ ก็เรียนเพื่อนๆว่าง่ายๆนะครับ การ ที่ EA การตั้งชื่อ EA นะครับ เพื่อให้เพื่อนๆเข้าใจง่าย แล้วก็ใช้ได้ถูกต้องหมวดหมู่นะครับ เพื่อนๆครับ หมวดหมู่ไหนใช้ในการเทรดมืออย่างเดียว Only Trade นะครับ ผู้พัฒนาก็จะใช้คำว่า one click นะครับ หรือว่าคำว่า manual นะครับ อย่างเช่น manual line นะครับ line manual ตัวนี้นะครับ หมายความว่า เป็น EA trend line นะครับ line manual silver ตัวนี้นะครับ เป็น EA trend line เพื่อให้เพื่อนๆตีเส้น trend line เองด้วยตนเอง อันนี้ก็ถือเป็นการเทรดมือนะครับ dashboard นะครับ ก็จะเป็นกลุ่ม dashboard กระดานเทรดนะครับ บิตคอยก็จะอยู่เป็นกลุ่มบิตคอยนะครับ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆจะใช้ง่ายครับเพื่อนๆครับ สาเหตุที่ผู้พัฒนาตั้งชื่อแยกประเภทนะครับ ถ้าเป็นเงินนะครับ จะมีคำว่า silver สอดแทรกในชื่อ EA นะครับ คู่เงินต่างๆนะครับ ถ้าเป็นน้ำมันก็จะมีคำว่า oil นะครับ ถ้าเป็นทองคำก็ จะเป็นกลุ่ม XAU USD ครับ ง่ายๆครับเพื่อนๆครับ เพื่อนๆไม่ต้องสงสัยนะครับว่าเอ๊ะทำไมเยอะจัง คำว่าเยอะนะครับก็คือให้เพื่อนๆนะครับ ได้ใช้ง่ายนะครับ แทบไม่ต้องปรับค่าอะไรเลย เพียง เพื่อนๆเลือกหมวดหมู่ EA ให้ถูกต้องเท่านั้นเองนะครับ ส่วนรายละเอียดค่าตัวแปรต่างๆนะครับ เดี๋ยวจะไปชี้แจงในกลุ่ม Line หรือกลุ่มสมาชิกนะครับ ส่วนการทำYouTube นะครับ ผู้พัฒนาก็จะพยายามทำเรื่อยๆนะครับ แต่อาจจะไม่บ่อยนะครับ ก็จะใช้ช่องทางแชททางกลุ่ม Line นะครับ เป็นหลักนะครับ ก็เป็นครั้งแรกครับที่ผู้พัฒนาได้ตั้ง กลุ่ม Line ตัวนี้ขึ้นมานะครับ ก็มีเพื่อนๆสมาชิกหลายหลายท่านถามนะครับ ว่าตั้งกลุ่ม Line ได้ไหมนะครับ เพราะว่าจะได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างเพื่อนนะครับ ว่าตั้งค่าไหน ทำกำไรได้ดีไม่ดีอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ เพื่อนๆครับ เพื่อนๆครับ ถามว่า ก็มีผู้ถามวิว่านะครับ ชอบตัวไหนเป็นพิเศษไหมนะครับ จากการปรับค่าณปัจจุบันนะครับ เพื่อนๆครับ ผมก็ได้พยายามปรับค่าเนื่องจากมีหลายตัวนะครับ แต่ละตัวเพื่อนๆอาจจะว่าซ้ำกันหรือเปล่านะครับ ก็คือไม่ซ้ำครับเพื่อนๆครับ เพื่อนๆไปดูโค้ดภายในได้เลยนะครับ เพราะว่า EA แต่ละตัวเขียนค่าแต่ละแบบนะครับ เพราะฉะนั้นการเขียน ตัวแปรเสริมฟังก์ชันต่างๆนะครับ ผู้พัฒนาเองก็ต้องใช้เวลานะครับ ต้องใช้เวลาในการแกะว่าจะ เสริมแต่งตรงไหนนะครับ เพราะฉะนั้น ตอนนี้ก็ได้พัฒนาถึงเวอร์ชั่น ถือว่าดีที่สุดแล้วนะครับเพื่อนๆครับ ถามว่าสิ้นสุดหรือยังเพื่อนๆครับ ผู้พัฒนาเองพัฒนาทุกวันครับ แล้วก็ test ทุกวันนะครับ แม้กระทั่งบนเซิร์ฟเวอร์นะครับ ก็ด้วยความเป็นห่วงสมาชิกว่าอยากให้สมาชิกนะครับ ได้ใช้ EA ที่ดีที่สุดนะครับ เพื่อนๆครับ ก็ สำหรับมือใหม่นะครับ เพื่อนๆครับ ตอนนี้ผู้พัฒนา ให้เพื่อนๆใช้ EA ที่มีคำว่า Ultimate Two Way นะครับ เป็นหลักไปก่อนนะครับ ซึ่งตัวนี้ผู้พัฒนาได้ test ผ่านบนเซิร์ฟเวอร์แล้วนะครับ ก็สามารถทำกำไรได้ครับเพื่อนๆครับ สามารถทำกำไร ได้ดีเลยทีเดียวนะครับ เพื่อนๆครับ ก็คือ EA เป็น EA ที่ไม่ใช้ Indicator นะครับ ผู้พัฒนาใช้หลักทางคณิตศาสตร์นะครับ มาในการเขียนโค้ดนะครับ เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเทรนไปทางไหน นะครับ ก็ออกออเดอร์แก้ได้ทั้งสองทางนะครับ ตัวนี้ก็ฝากเพื่อนๆว่า ใช้ตัวนี้ได้เลยนะครับเพื่อนๆครับ เพราะว่าผ่านการทดสอบ backtest แล้วนะครับ ถ้าเป็นทองคำก็ XAU Ultimate นะครับ Bitcoin ก็ BTC Ultimate นะครับ ถ้า Silver ก็Ultimate Two Way นะครับ Silver นะครับ เพื่อนๆก็ใช้ตัวนี้ได้เลยครับเพื่อนๆครับ อันนี้ผ่านการทดสอบแล้ว ส่วนตัวอื่นๆก็ใช้หลักการเดียวกันครับเพื่อนๆครับ เพียงเพื่อนๆไป backtest นะครับ ไป backtest การ backtest นะครับ ไอ้ตัวนี้ผม run เพื่อให้ดูวิธีการทำงานเท่านั้นนะครับ การ backtest เพื่อนๆหาก ยังไม่เชื่อมั่น EA นะครับเพื่อนๆสามารถดาวน์โหลดแล้วก็ไป run forward test ในบัญชี demo ได้เลยนะครับเพื่อนๆครับ ถามว่า EA ได้กำไรได้จริง ไหมนะครับ ก็ผู้พัฒนาเองก็แจ้งไว้หลายครั้งแล้วนะครับ ผู้พัฒนา จะไม่นำ profit นะครับ มาแจ้งให้สมาชิกหรือให้สมาชิกเข้าใจผิดว่าทำกำไรได้ดีหรือไม่ดีอย่างไรนะครับ หลายๆท่านหลายๆท่านอื่นที่ลงใน YouTube ว่าได้กำไรเท่านี้เท่านี้เท่านี้นะครับ ซึ่งตัวนั้น ผู้พัฒนาเอง ก็ไม่อยากกล่าวถึงนะครับ อยากให้สมาชิก เอา EA ของผู้พัฒนาตัวนี้นะครับ ไปเปรียบเทียบดูได้เลยนะครับเพื่อนๆครับ ไปเปรียบเทียบรันในช่วงระยะเวลาเท่ากันนะครับ ดูผลดูข้อแตกต่างได้ครับเพื่อนๆครับ ผู้พัฒนาไม่กล่าวมากนะครับ เพราะว่าผู้พัฒนาเองก็ ศึกษาแนวคิดจากใน YouTube มาเหมือนกันนะครับ ก็มาเป็นตัวนี้ ก็ถือว่าเจ๋งที่สุดแล้วนะครับเพื่อนๆครับ ก็ฝากเพื่อนๆทดลองไป backtest นะครับ หรือสมาชิกนำไปใช้ได้เลยนะครับ ครับเพื่อนๆครับ ค่าต่างๆของ EA นะครับ ก็ได้ปรับเพิ่มนะครับ โดยเฉพาะ ฟังก์ชันพิเศษนะครับ ซึ่งไม่เหมือนใครนะครับ ก็คือ Break Profit กับ Lock Profit ตัวนี้นะครับ ซึ่งเป็นฟังก์ชันที่ผู้พัฒนาคิดค้นขึ้นมานะครับ แล้วก็ ควบคู่กับระบบ Trailing นะครับ ก็เป็น Trailing 3 ระดับนะครับ อันนี้ก็สุดยอดนะครับ ทำงานร่วมกันเป็นอย่างดีนะครับ EA POPFOREX นะครับ เพื่อนๆครับ สามารถ เทรดมือได้ทุกตัวนะครับ เพียงแต่เพื่อนๆมาปิดฟังก์ชัน Auto Trade นะครับ ฟังก์ชัน Auto Trade ตรงนี้นะครับ Auto Trade ตัวนี้นะครับ ถ้าติ๊กเป็น False นะครับ แล้วเพื่อนๆก็เลือก Bottom Trade ขึ้นมานะครับ ติ๊กเป็น True ตั้งอัตโนมัติเป็น False นะครับ แล้วก็เอา Bottom ขึ้นมาเป็น True นะครับ เพื่อนๆดูนะครับ ผมจะรันไปปกตินะครับ เห็นไหมครับ ถ้าเพื่อนๆติ๊ก Auto เป็น False นะครับ เพื่อนๆก็ได้เครื่องมือเทรดขึ้นมานะครับ ได้เครื่องมือเทรดขึ้นมาเป็นปุ่มเทรดปกตินะครับ ซึ่งเทรดตัวนี้นะครับ เมื่อเพื่อนๆกดเทรดไปแล้ว Buy Limit Sell Limit หรือ Buy Sell ต่างๆ เพื่อนๆสามารถใช้ปุ่มตัวนี้ปิดเปิดได้เลยนะครับ เพื่อนๆครับ ก็ เป็นอีก ฟังก์ชันหนึ่งนะครับที่ จะช่วยให้เพื่อนๆไม่ต้องไปหา EA ตัวอื่นนะครับ เพราะว่าใช้ระบบการแก้ของ EA ตัวนั้นแก้ได้เลยนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆครับ หากไม่ต้องการให้มันเทรดเองนะครับ เพื่อนๆก็เทรดมือได้นะครับ แล้วก็ indicator นะครับเพื่อนๆครับ indicator หรือ template นะครับ ผู้พัฒนาก็ให้เพื่อนๆไปแล้วนะครับ จะมีอยู่ 3 ค่านะครับ ผมลองเปิด บิตคอยน์ขึ้นมานะครับ ผมขออนุญาตปิด auto trade ก่อนนะครับ เนื่องจากเป็นบัญชี ของผู้พัฒนานะครับ ก็เพื่อนๆก็เลือกนะครับ expert advisor นะครับ เอา Bitcoin นะครับ เป็นหน้าต่างของ Bitcoin ผมขออนุญาตปิดตัวนี้ก่อนนะครับ Bitcoin ก็ BTC นะครับ เอา BTC USD Ultimate นะครับ อ๋อ ต้องติ๊ก Auto Live Trading นะครับ EA จึงจะรันนะครับ อ๋อไม่สามารถรันได้ครับ เพราะว่าผมยังไม่ได้ลงหมายเลข ID ตัวนี้ให้ EA ครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ เพื่อนๆครับ EP นี้ก็มาเพียง แจ้งข่าวเพื่อนๆนะครับ ว่า หากสนใจนะครับ หรือต้องการศึกษาข้อมูลจริงๆนะครับ ก็ฝากเข้ากลุ่ม LINE นี้ได้เลยนะครับ ก็จะใช้เวลาประมาณ 2-3 อาทิตย์นะครับ เพราะว่าช่วงนี้ อาศัยหลัก work from home นะครับทำงานที่บ้านครับเพื่อนๆครับ ก็ โควิดนะครับ ในสถานการณ์ตัวนี้นะครับ การทำ สื่อออนไลน์ หรือการทำงานทางออนไลน์นะครับ ก็เป็นทางเลือกหนึ่งที่จะ ให้เพื่อนๆเสริมรายได้นะครับ การเทรด forex ไม่ใช่เป็นการพนันนะครับ หากเราเรียนรู้และศึกษานะครับ รู้จักวิธีการ เทรด รู้จัก หลักการตลาดนะครับ ผมเชื่อมั่นว่าก็เป็นอาชีพหนึ่งได้นะครับ เพื่อนๆครับ ความเสี่ยง ก็คือความไม่รู้นั่นเองครับเพื่อนๆครับ ก็ฝากเพื่อนๆครับ ถ้ามีสิ่งใดที่ผู้พัฒนาเองได้ช่วยเหลือได้นะครับ ก็พยายามจะตั้งกลุ่ม LINE พูดคุยนะครับ ตอบคำถามสมาชิก ก็หวังว่า EP นี้นะครับ ก็จะเป็นประโยชน์กับสมาชิกและผู้ที่มีความสนใจนะครับ อยากจะโหลด EA ไปใช้นะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับ เพื่อนๆครับ ผมเพิ่งอัปเดตเสร็จวันนี้นะครับ ก็เป็นค่าล่าสุดและเป็นค่าสุดท้ายนะครับ ก่อนที่จะเปลี่ยนชื่อนะครับ ก็สำหรับ EP นี้ก็ใช้เวลานิดหนึ่งนะครับ ก็ขอจบ EP เพียงเท่านี้ครับ <laughs> ที่ห่างหายไปนานนะครับ อาจจะเป็นหวัดนะครับ เพื่อนๆครับ ก็ต้องรีบทำนะครับ เพราะว่า เพื่อนๆใช้ EA อยู่นะครับ ไม่อยากให้พลาดโอกาสนะครับ ก็อยากให้เพื่อนๆได้ใช้ของดีๆนะครับEP นี้ก็ขอจบเพียงนี้ครับ สวัสดีครับ